สวัสดีทุกท่าน มาเก็บบ่วง ไม่รู้จะตอนเช้าจะติดไหม ยกมา ตีอะไรวะ ตี 3 โอ้ ติดนะ เห็นไหม เฮ้ย ยองกัดนะ จับดีนะ นั่น เออ ดึงออกมา ดึงดีๆ นะ เออ เรียบร้อย หลังเหล็กเอาเรื่องเลยนะ เอา จะได้ไหม เออ นั่น เอา ไม่ เออ
กัดรองเท้าเลย
ของมึงเนาะ มันจะไม่ได้กินนะ เหยียบมัน เออ ดึง ยึก เรียบร้อย ตัวที่สอง เดียว เฮ้ย แน่นอนว่ะ ดึงแรงเลย ให้มันดังกรึก เออ เอาถุงมา เอาถุงไว้รถ เก็บ เก็บ ไปจัดการมันซะ นู่น อย่าให้หลุดนะ หลุด เรียบร้อยอีกตัวหนึ่งครับ เก็บ เงียก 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 เรียบร้อย บ่วงใหม่ รักมาก รักมาก เออ รักมาก เก็บศพ โคตรสวย เฮ้ย ช่วย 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 จัดการมัน อะไรวะ เอ้ย การจัดการ
ไม่ติดขาด้วย
ติดไหนวะ ร้องไม่ได้นะ ได้กินไหมเนาะ ยอมกัดนะ เรียบร้อยหรือยัง มึงแกล้งวะน่ะ โอ้มึงคงตายให้แหละ อีกดึงกึกมันยังไม่อยากตายอยู่ นะว่าแล้วมึงแกล้งเหลี่ยมเยอะ เยอะไว้ ดึงเลย เออมึงแกล้งเหรอมึง
หางขาดเลยหมุนเหรอ
ยังมี ปิดท้ายให้อยู่ฮะ เอาเชื่อ เฮ้ย อะไรครับเนี่ยเดี๋ยวเก็บแบงเดียว เอาลงเร่งๆเก็บหมด โอ้โหแบกคลิปนี้ไม่ได้ถ่ายเยอะนะ มาถึงก็ดึกแล้ว3 ทุ่ม 4 ทุ่ม ไปลงผิดที่ ที่ไม่มีหนู ตัวนี้ย้ายมาใส่ตอนตี 4ดียังไงตัว ไปดูหนูรวมกัน กับทีมงาน ว่าได้สักแค่ไหนกัน ต้นโพ ตื่นง่ายตรงนี้ วัยรุ่นตื่นได้เลยวัยรุ่น สายเบรก หนักนะนั่น เป็นกันเลย
นู่นถ่ายจากฝั่งนู้นดิ
นี่ ถ่ายอะไรสวยจัด
ผมก็บอกแล้วใส่ไปใส่มาบอกหายหมด
ดิวดิว
ใส่ไม่มัดถุงไว้ <laughs> เอาถุงไปมัด
นี่ดิว
หนูมันเท่เอาไปลนไฟอ่ะ
ไป
ลนไฟ คู่ตรงนี้เลย วังน้อยลาก่อน
อาทิตย์หน้ามาใหม่
มาทำอะไร
ไม่รู้ อาทิตย์หน้ามาใหม่ลงผิดที่
รถนี่ไปไหนครับ